ณบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ท้ายซอยลึกเข้าไปตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวห่างไกลจากบ้านหลังอื่นๆตอนนี้เป็นเวลาตีสามบรรยากาศนั้นเงียบวังเวงไม่มีเสียงสิ่งมีชีวิตแม้แต่นิดเดียวมีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิว ซันเดย์ลูกสาวคนเดียวของบ้านนี้หลังจากกลับบ้านก็ทำตัวแปลกๆไม่ยอมกินข้าวหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าและเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ปกติซันเดย์ก็เป็นเด็กเก็บตัวพูดน้อยไม่ค่อยมีเพื่อนแต่วันนี้เธอยิ่งทำตัวแปลกจนผิดปกติ ซันเดย์เดินลงมาจากห้องในบ้านที่มืดมิดพร้อมกับตุ๊กตาตัวหนึ่งคืนนี้เธอต้องการทำอะไรบางอย่าง ซันเดย์กำลังจะเริ่มเล่นเกมซ่อนหาคนเดียวเป็นพิธีกรรมการละเล่นที่แค่ได้ยินชื่อก็ไม่น่าเล่นเสียแล้ว พิธีกรรมนี้มีหลายขั้นตอนเริ่มต้นจาก ซันเดย์เอาตุ๊กตาที่ถือมาวางไว้ในอ่างล้างหน้าในห้องน้ำตุ๊กตาตัวนี้มีรอยผ่ากลางลำตัวโดยที่ซันเดย์เอานุ่นที่ยัดไส้ตุ๊กตาออกจนหมด และเอาข้าวสารใส่เข้าไปแทนพร้อมกับเล็บมือสองเล็บที่ใส่เข้าไปด้วยแล้วใช้ด้ายสีแดงเย็บปิดเอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็เปิดก๊อกน้ำที่อ่างล้างหน้าที่วางตุ๊กตาไว้ให้ไหลเบาๆจากนั้นก็ตั้งชื่อให้ตุ๊กตาชื่ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชื่อตัวเอง ซันเดย์ได้ตั้งชื่อเหมือนว่าไมค์ เมื่อถึงเวลาตีสามพอดีเป๊ะซันเดย์ก็เริ่มเล่นเกมเธอเอ่ยชื่อตัวเองออกมาและพูดต่อว่าฉันเริ่มก่อนนะและเดินออกจากห้องน้ำไป
นี่ไมค์ฉันเริ่มก่อนนะ มาเล่นสนุกกัน
ซันเดย์มาอยู่ที่ห้องรับแขกแล้วปิดไฟทั้งบ้านแต่เปิดโทรทัศน์ทิ้งเอาไว้ แล้วปิดไฟก่อนที่จะนับถอยหลังจากสิบอย่างช้าๆยิ่งซันเดย์นับถอยหลังบรรยากาศก็ยิ่งเงียบวังเวงขึ้นเรื่อยๆเสียงซ่าที่ออกมาจากโทรทัศน์ก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นมีแต่ทำให้บรรยากาศน่ากลัวยิ่งขึ้น จนกระทั่งซันเดย์นับจนถึงศูนย์จึงลืมตาขึ้นก่อนที่จะกลับไปที่ห้องน้ำ เธอเข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับกรรไกรในมือก่อนที่จะพูดว่า
ฉันหาเธอเจอแล้ว
แล้วเธอก็ใช้กรรไกรในมือแทงเข้าไปที่ตุ๊กตาเต็มแรงจนมิดด้าม
คราวนี้ก็ถึงตาเธอแล้วนะไมค์
เมื่อซันเดย์พูดจบก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำในทันทีพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน ซันเดย์รีบซ่อนตัวที่ห้องรับแขกอย่างเงียบเชียบบรรยากาศในตอนนี้ทั้งน่ากลัวและกดดันแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น เสียงจากโทรทัศน์ไม่ช่วยให้คลายความกลัวแต่ยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันและน่าหวาดกลัวยิ่งขึ้น ในระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่นี่เองที่ซันเดย์จะต้องเตรียมน้ำเกลือเอาไว้ด้วยโดยที่เธอจะต้องอมน้ำเกลือครึ่งแก้วเอาไว้ในปาก หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักซันเดย์ก็ต้องกลับไปที่ห้องน้ำแล้วเอาน้ำในแก้วราดตุ๊กตา แล้วพ่นน้ำที่อมไว้ใส่ก่อนที่จะพูดว่า ฉันชนะแล้วสามครั้งก็เป็นอันจบการเล่น แต่ทว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเมื่อซันเดย์เข้ามาในห้องน้ำก็ต้องเจอกับเรื่องน่ากลัว ตุ๊กตาที่วางไว้ในอ่างล้างหน้านั้นกลับหายไปไม่อยู่ที่ไหนในห้องน้ำเลย ซันเดย์รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจับใจและยังสับสนไม่แน่ใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อมองไปที่ห้องน้ำซันเดย์ถึงเห็นรอยหยดน้ำเป็นทางคล้ายกับรอยเท้าเล็กๆลากออกไปเป็นทางยาวออกไปทางประตูห้องน้ำเหมือนกับเป็นรอยเท้าของตุ๊กตาที่เดินออกไปตามหาเธอ ซันเดย์ตอนนี้ตกใจสุดขีดเธออยากจะรีบหนีออกไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ซันเดย์รีบเดินกลับมาที่ห้องรับแขกกลับกลายเป็นว่าโทรทัศน์ที่เธอเปิดทิ้งไว้กลับปิดสนิทไม่มีทั้งเสียงและแสง ซันเดย์รีบกวาดสายตาไปทั่วห้องก็เห็นอีกว่ามะม่วงที่เหลืออยู่บนจานบนโต๊ะที่เธอเห็นก่อนหน้านี้หายไปจนหมด อะไรบางอย่างมากินมันไปแน่ๆเธอแน่ใจ และตอนนั้นซันเดย์ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูตู้เย็นมาจากในครัว ถึงเธอจะกลัวแต่ก็ข่มความอยากรู้ไม่ได้เธอค่อยๆแอบมองเข้าไปในครัว แต่แล้วเธอก็ต้องโล่งใจเมื่อเห็นว่ามีร่างยืนบังแสงที่ลอดมาจากในประตูก็คือแม่ของเธอนี่เอง
นี่ซันเดย์มาทำอะไรป่านนี้นะ แม่นี่หนูเองตกใจหมดเลยมาทำอะไรนะ เราน่ะแหละมาทำอะไรไม่นอนสักทีรีบๆขึ้นไปนอนได้แล้ว ค่ะ
ซันเดย์รู้สึกโล่งใจและตั้งใจว่าจะเดินตามแม่ขึ้นไปที่ห้องนอน แต่ทันใดนั้นเองก็มีแสงไฟขึ้นที่ชั้นบนพร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นมา
นี่มันทำอะไรอยู่ซันเดย์ รีบๆนอนได้แล้ว
เสียงนั้นเป็นเสียงของแม่ของซันเดย์และเธอก็มั่นใจว่าเป็นเสียงแม่ของเธอเพราะสำเนียงและวิธีการพูดไม่เหมือนกับแม่ของเธอที่ยืนอยู่ในตู้เย็น ถ้าอย่างนั้นเธอเป็นใครกันแน่ แล้วร่างที่ยืนอยู่หน้าตู้เย็นก็ค่อยๆหันมาหาซันเดย์ช้าๆ ใบหน้าที่มองมานั้นทำให้ต้องหวาดกลัวจนจับหัวใจ
อ้าว ยังไม่ไปนอนอีกเหรอ อยากจะเล่นด้วยกันเหรอ
ซันเดย์ตกใจจนหน้าซีดและรีบวิ่งหนีไปทันที ซันเดย์รีบหลบซ่อนตัวในที่ที่เธอซ่อนตัวในตอนแรกตัวของเธอสั่นกลัวไม่หยุดด้วยความกลัว ตอนนี้แสงไฟจากชั้นสองก็หายไปเหลือแต่ความเงียบวังเวงน่ากลัว
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วเลิกเถอะฉันไม่อยากเล่นแล้วได้โปรด
แต่ในความเงียบนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น เสียงนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ที่ที่ซันเดย์ซ่อนอยู่ขึ้นมาเรื่อยๆเธอยิ่งกลัวมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เสียงนั้นดังเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่งปลายสายตาของซันเดย์ก็ได้เห็นปลายขาของตุ๊กตาที่ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ
อยู่ที่ไหนนะ มาเล่นกันเถอะ เธอชวนฉันเล่นนี่นา อย่าเลิกก่อนสิ มาเล่นกัน
แล้วความน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าก็ได้เกิดขึ้นกับซันเดย์ เธอที่พยายามจะหนีเพิ่งมาเห็นว่าได้เกิดเรื่องประหลาดกับมือของเธอ นิ้วมือของเธอถูกเย็บติดกันด้วยด้ายสีแดงเหมือนกับมือตุ๊กตาที่ไม่มีนิ้ว ซันเดย์ตกใจสุดขีดกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง แต่กลับเป็นว่าไม่มีเสียงกรีดร้องออกมาจากปากของซันเดย์ไม่สิปากของเธอไม่ได้เปิดออกมาเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าในตอนนี้ปากของเธอได้ถูกเย็บติดกันจนสนิทด้วยด้ายสีแดงไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ในทันทีที่ซันเดย์รู้สึกตัวขึ้นมาความเจ็บปวดก็แล่นเข้าสู่ร่างกายของเธอ และแล้วเจ้าตุ๊กตานั้นก็เดินมาถึงที่ที่ซันเดย์แอบซ่อนตัวอยู่
อยู่นี่เอง มาเล่นกันเถอะจะไปไหนหรอเธอเป็นคนชวนฉันเล่นนะ ไม่ให้หนีไปหรอก
แต่ทว่าแก้วใส่น้ำเกลือที่ซันเดย์วางอยู่ก็หล่นลงมาล่าตุ๊กตาทำให้มันล้มลงนอนแน่นิ่งกับพื้นในทันที พร้อมกับเสียงของซันเดย์ที่ดังขึ้นมาว่าฉันชนะแล้วจากโทรศัพท์ของเธอที่เธออัดเอาไว้ล่วงหน้า ทำให้เป็นอันว่าพิธีกรรมในครั้งนี้ได้เสร็จสมบูรณ์ลงในที่สุด เช้าวันต่อมาซันเดย์ที่อารมณ์ดีไม่เหมือนทุกวันก็ได้มาที่โรงเรียนตามปกติ
นี่เธอได้ยินข่าวเมื่อเช้ายังอะ เรื่องของไมค์ใช่ไหมได้ยินแล้วสิโชคร้ายจังเลยเนาะ นั่นสิมาโรงเรียนดีๆกลับโดนรถชนเจ็บหนักต้องเข้าโรงพยาบาลเอาซะได้
ซันเดย์ที่ได้ยินเรื่องของเพื่อนที่ชื่อไมค์ได้รับอุบัติเหตุจนเจ็บหนักก็ฟังอยู่เงียบๆไม่ตอบโต้อะไรออกมา เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุมีชื่อเดียวกับที่ซันเดย์ตั้งชื่อให้ และเล็บที่ซันเดย์เอาไปใส่ในตัวตุ๊กตาก็เป็นของเพื่อนที่ชื่อไมค์นั่นเอง เพราะจริงๆสิ่งที่ซันเดย์ทำเมื่อคืนคือซ่อนแอบสาปแช่งที่เธอตั้งใจทำเพื่อแก้แค้นไมค์ที่ชอบมากลั่นแกล้งเธอในโรงเรียนบ่อยๆ ซ่อนแอบสาปแช่งเป็นพิธีกรรมการละเล่นแบบเดียวกับการเล่นซ่อนแอบคนเดียว ต่างกันที่ใช้ชิ้นส่วนกับชื่อของคนที่จะสาปแช่งมาใช้กับตุ๊กตาแล้วเล่นเกม และเมื่อเล่นชนะคนที่ถูกสาปแช่งก็จะประสบอุบัติเหตุตามความรุนแรงที่ผู้สาปแช่งทำไว้กับตุ๊กตาในตอนที่เริ่มพิธี และในตอนนั้นเองแก้วเพื่อนตัวแสบของซันเดย์อีกคนก็เข้ามาหาเธอด้วยท่าทางอวดเบ่งบังคับให้เธอทำอะไรบางอย่าง
นี่ซันเดย์ที่ฉันบอกให้เธอเอาขนมมาให้ฉันด้วยได้เอามาหรือเปล่า เออเออ ขอโทษนะ ฉันลืมไปนะ พรุ่งนี้ฉันจะเอามาให้เยอะๆเลยอย่าเพิ่งทำอะไรฉันเลยนะ แต่ว่า ฉันขอเศษเล็บของเธอหน่อยได้ไหมอะ